เวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสอง ในชื่อ World Skills ASEAN Bangkok สองพันสิบแปด ภายใต้แนวคิด ASEAN Skills Crafting the Future หรือทักษะอาเซียนสรรสร้างอนาคต เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและคนทำงานพัฒนาทักษะฝีมือ รองรับการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเยาวชนในกลุ่มอาเซียนร่วมการแข่งขัน สามร้อยสามสิบห้า คนจาก สิบ ประเทศ ใน หก กลุ่มสาขาอาชีพ เช่น กลุ่มเทคโนโลยีอุตสาหกรรม กลุ่มเทคโนโลยีสื่อสาร กลุ่มแฟชั่นและครีเอทีฟ กลุ่มเทคโนโลยีก่อสร้างและอาคาร และกลุ่มบริการส่วนบุคคลและสังคม แบ่งเป็น ยี่สิบสี่ สาขาทางการและ สอง สาขาสาธิต การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนเป็นข้อตกลงของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน กำหนดให้หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพแข่งขันทุกๆ สอง ปี และบรรจุไว้เป็นกิจกรรมหนึ่งของแผนงานด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ภายใต้ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้เกิดความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างภาครัฐอุตสาหกรรม องค์กรนายจ้างและลูกจ้าง เพื่อพัฒนากำลังแรงงานที่มีคุณภาพ และที่สำคัญคือมุ่งสร้างอาเซียนให้เป็นภูมิภาคแห่งความร่วมมือ โดยการยกระดับอาเซียนให้เป็นภูมิภาคที่มีความพร้อมด้านกำลังคน แรงงานมีศักยภาพสูง รองรับการลงทุนและการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนจากประเทศสมาชิกได้ประสบการณ์ด้านการพัฒนาทักษะฝีมือ สังคมและวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เกิดมิตรภาพระหว่างเยาวชนของประเทศสมาชิกที่มีมากว่า ห้าสิบ ปีด้วย